ออกรถฟอร์ดโปรดีที่สุดบอกเลยต้องรีบมาจองฟอร์ดแจกแลกเราแจกให้หมดฟรีดาวฟรีดอกเราลองหรือคุณจะบอกว่าฟอร์ดไม่เฟี้ยวอ่ะหรือไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเหลียวอ่ะฟอร์ดเรนเจอร์ทำไมมันเท่ได้ขนาดเนี้ยในโซเชียลเขาบอกว่าฟอร์ดแจกแหลกจะเฟี้ยวจัดเอ้ยโปรที่นี่เขาดีจริงไหมมีเดียวเซลที่นี่ก็ไม่เคยทำให้หวาดเสียวโปรอะไรมันเท่ได้ขนาดเนี้ยออกได้ทุกอาชีพเป็นคนขายบะหมี่เกี๊ยวเอ้ยฟอร์ดแจกแหลกที่นี่เขาเฟี้ยวจัดหรือคุณเคยเจอโปรที่บอกว่าไม่เฟี้ยวเข้ามาหาทีมงานของเราจะจัดที่เฟี้ยวต้องเลี้ยว ไม่ต้องห่วงเราไม่ทำให้เสียเที่ยว ดูรีวิวพวกเราเลยในโลกโซเชียลฟอร์ดเรนเจอร์ที่แต่งแบบแรปเตอร์ชุดแต่งแบบออฟโรดเราก็จัดได้คุณแบบเวอร์เวอร์ฟอร์ดเอเวอเรสต์ SUV ก็ดีอะส่วนรถจะเอากี่แสนอะดอกเบี้ย0%ก็มีอะฟอร์ด Wildtrak หรือแรปเตอร์มาจองมาทดลองขับ และจะแถมชุดแต่งแฮมเมอร์สุดท้ายฟอร์ดมัสแตงนำเข้าโดยฟอร์ดไทยแลนด์แล้วก็จัดให้จัดเต็ม
ออกรถฟอร์ดโปรดีที่สุดบอกเลยต้องรีบมาจองที่ฟอร์ดแจกแลกเราแจกให้หมดฟรีดาวฟรีดอกรำรอง
หรือคุณจะบอกว่าฟอร์ดไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเหลียวอ่ะฟอร์ดเรนเจอร์ทำไมมันเท่ได้ขนาดเนี้ยในโซเชียลเขาบอกว่าฟอร์ดแจกแหลกและเฟี้ยวจัดเอ้ยโปรที่นี่เขาดีจริงไหมมีเลี้ยวเซลที่นี่ก็ไม่เคยทำให้หวาดเสียว โปรอะไรมันดีได้ขนาดเนี้ย ออกได้ทุกอาชีพเป็นคนขายบะหมี่เกี๊ยว เอ้ยฟอร์ดแจกแหลกที่นี่เขาเฟี้ยวจัด